สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับผม
นายแซกพ่อน้องใบเตยครับผม
มื้อนี้เมนูเด็ดมาแล้วครับ มื้อนี้ได้ เนื้อมาครึ่งกิโลนะครับ เนื้อครึ่งกิโลก็มีเนื้อสดๆนะครับเนื้อ สวยๆคันแทน่าใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ตับชิ้นพอดีพอดีนะครับแล้วก็สามสิบกีบนะครับผม จะมาเฮ็ด เมนูซอยจุครับมื้อนี้ซอยจุแล้วก็ อาจจะเป็น คนคนก่อยหน่อยนึงนะครับอ่า ต้มน้ำเพียน้ำหยังเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามาลุยกันเลยเนาะ ครับ อันนี้หม้อต้มน้ำเพียมา อ่ะ อันนี้ เนื้อ เนื้อเพิ่นอ่าซอยนะครับบ่แม่นนะครับนี่นี่คือนี่คือเนื้อที่ตักใส่อันนี้คือเนื้อที่ อันนี้ เดี๋ยว
เป็นก้อยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเคียงไง เคียงไงซอยซอยจุเครื่องหน่อยซอยก้อยอ่ะนี่ก้อยสำนีก็พอตัวนี้จะเป็นซอยจุนะครับ ก่อนที่จะซอยเฮากับมาคนแก้วซะก่อน น้ำเพียต้มนะครับ ใส่พริกบ่เผ็ดก็สิใส่ให้มันหลายๆจักหน่อย พริกบ่ค่อยเผ็ด เป็นพริกซื้อซื้อเป็นห่อมา พริก ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่มันหอมนะครับใส่แก้ว ก็ใส่ซ้ำใส่ลาบนี่แหละครับ ใส่แบบใส่ลาบเลย น้ำจิ้มดีวัว ครับ น้ำจิ้มดีวัว ใส่ลงไป กลมอำลำ นัวพร้อมนะครับตัวนี้เข้มพร้อม แป้งนัว น้ำปลา หอมใส่เลยครับ หอมใส่ลงไปเลย แก้วแข็งๆครับมื้อนี้ ซื้อมาหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเพราะว่าเนื้อเนื้อตอนนี้กิโลละ สามร้อยยี่สิบบาท ซื้อมาจากนาวัดหมูม่นครับ อันนี้จะเป็น อ่าก้อยนะครับอ่ะอันนี้ลอยไว้เลย โอเค แจ่วเรียบร้อยครับ อันนี้เรียบร้อยเห็นป่ะอ่ะอันนี้ไปซอยจุ เดี๋ยวแต่คน ตัวนี้อ่า ใส่ ใส่ใส่จุแล้วก็ แบ่งใส่ใส่นี่นะ จะมาซิม ซิมมาซิมแจ่วกัน <laughs> ตัวนี้เป็น คันเทนาครับ โอ้เยี่ยมเลย ของแซ่บอีสาน <laughs> ของแซ่บอีสาน มาครับ จวดเลย ใส่ซอยจุ โอ้โห
นี่ไง
บ่บ่ได้กินโดน ฝีมือบ่ตกคือเก่าครับ เฮ็ดบ่ต้องซิมเลย จวดคือเก่า ได้การได้การ มากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้ วันที่ สิบเอ็ด
คนก่อยเอาบ่
อืมซอยซอยใส่ซอยซอยสู่มันใส่ ซอยซอยใส่ตัวนี้ก่อน ปรุงปรุงเครื่องเลย ที่จริงอ่ะเอาเอาแก้วตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ แต่ผมจะปรุงไหม ใส่พริกลงไปครับ ขอเผ็ดๆมันขอบ่ข้าว ขอบ่มีกลิ่น ใส่ซ้ำเก่าเหรอครับใส่คือเก่าเลย
แบ่งเครื่องก่อนนะครับ ตอน
อ่ะข้าวคั่ว คนมักก้อยมักลาบเนี่ยจะ คั่วคั่วเองนะครับ ตัวนี้จะคั่วเอง ใส่ผงชูรสเข้าไป สิดเลย น้องพรคือเก่า น้ำปลาเข้าไปสัก พอประมาณ เกลือนี่ใส่กับน้ำต้มเพียแล้วครับ เฮาเฮาเพียมามาใส่ต้ม อ่ามาต้มก่อนอันนี้ใส่หมดเลย คนครับป่านนี้ มา เป้ยครับ
เป็นไงเมื่อวานว่าจะไปกินร้านในเมืองมาดิ
มื้อวานเนี่ยครับ
คันไปกินไหว
มื้อวานนี่ว่าสิไปกินที่ร้านบ้านห้วยเนาะบ้านห้วยลาบก้อย เพราะว่ามื้อวานนี่เป็น วันที่สิบเป็นวันเกิดของใบเตย ในความทรงจำที่ มันแจ้งขึ้นมาในอ่า ในตั้งแต่ เจ็ดปี อ่ะพอเสียมเลยครับเอาเลย ใส่นี่ละ นะครับ ถ้าเราซื้อมาเฮ็ดเองมันก็ได้ได้ได้หลายนะครับ ก็ได้หลายเด้อ
ไหวหลายเลย
อืม อ่ะอันนี้วางไว้ก่อน ผักบ่ได้ซื้อนะครับ โอ้ย โอ้ย บ่เป็นปอบเด้
จำอยู่ดอก
จามดูบ่เป็นปอบบ่เป็นปอบ อ่ะ จัดเลย มากินข้าวนำกันครับพันนี้ว่าน่ะเบิ่งเด้อ เอ่อ ขากล่องลงกันบัดนี้ แบบเรียลไทม์สดๆอ่า ก้อยนะครับอันนี้ก้อยร้อยร้อยเลือดของกำนันแย้มอันนี้เป็น อ่า ซอยจุนะครับเป็นซอยจุนี่ จุกับแจ่วเพียโอ้แจ่วแจ่วได้หลายเนาะได้เพียสองขวด แล้วก็กับอ่าข้าว เหนียวแล้วก็ผักสดนะครับ อ่าครับ <laughs> จวดเลยจวดเลย ไม่รีรอแล้วครับของแซ่บรอไม่ไม่ได้รอ ของแซ่บอยู่ข้างหน้า <laughs> อ่ะ จะสดโอ้ยเสียดายตั้งแต่ ข้างซ้ายมือขี่ซ้ายเนาะ ขี่ซ้ายเพราะมันจะเข้าปากแล้วมันจะสดข้างขวาก็ได้ เต็มเต็มช้อนนะครับ เพื่ออุ้ย <laughs> เพื่อพี่น้องทุกคนครับกินเพื่อ
เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลยมาเนี่ย พริกสดๆนะครับ พริกสดๆผักสารพัดอันมะระขี้นกก็มี มามาเนี่ย เฮ้ย ของมักของมัก เมนูของมักครับมื้อนี้ ว่าตั้งแต่ตะ ล่อมาเดี๋ยวมากัน จังค่อยจะจัด บ่ไหวครับ วันนี้ก็มีเนื้อ มีตับ แล้วก็ คันเทน่าครับ เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับ สามกษัตริย์คือเก่า จุแก้วเพีย อืม
เด็ดๆเลยมันเนี่ย
ใส่มะระขี้นกเข้าไป คงจะเป็น เป็นเมนูนี่แหละครับที่ กำนันแย้มมักจะลงมือเอง นะครับ <laughs> จุแล้วครับมาใส่รอยเลือดครับบัดนี้ รอยเลือด อืม
เราอ่อนเนี่ย
มะระขี้นกกันนอน เป็นไง
ยำ
นี่แหละครับความต้องการ ข้างบ้านข้างซองเฮาปลูกไว้ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ปลูกผักปลูกมี ไปได้กินกับลาบกับก้อยกับป่นกับแจ่วนี่แหละ เฮ็ดเป็นผัก ปลอดสารพิษโอ้ยเกิดรอยอังลางเลย เหลือผักอัน ใบบักเม็กใบเม็ก อันนี้ก็ยอดกระเดา ตุ่มฝรั่ง ก็ต้นเมกแต่ว่ามัน ก็ บ่ใครนั่นวะ
แม่ง แม่งตัว
มัน <coughs> ต้นเมกต้นอ่า หยังแหน่แนวกินกับลาบ ขมขาลัง ต้นขมขาลังหรือต้นเพียฟันอีกอันนึงนะครับ
บ่แข้งคมเนี่ย
มาแข้งขมก็แซ่บ ก็ยังหูเสือเนี่ย หูเสือนี่จะ เข้ากันเลยคู่กัน กับกับลาบ เพราะว่า เพิ่นจะไปเป็น ช่วยระบายแก้ยึง แก้ยึงแก้หยัง ปุ่มเข้าไปเลยโอ้ยมึง <laughs> อัน ต้องรวมมิตรผักกันนะ
อันนี้
ผักอีเลิศทีนี้
หอม
เนี่ยกะเพราเออโหระพาโหระพากับอยู่ห่างนี่ล่ะ โหระพา มีโหระพามีผักอีตู อ่าต้นผักหอมแบงนะครับผักหอม อีหยังเนี่ยอีก อะไรวะ
ภูเขา
ภูข้าว อ่ะ
เดี๋ยว
ยอดภูข้าวใส่ คำนี้ร่วมร่วมมิตรผักป้าดตั้งแต่ผักซื่อๆนี่ก็สิ เขาบ่ล้มอันเต็มปากมุกกุกตัวนี้ มันก็แซ่บเนาะ โอ้ย ร่วมมิตรผัก สดลาบเลือดเต้ครับบัดนี้สดก้อยรอยเลือด
อืม เดี๋ยวมา
ยำยำยำ ก้อยเนี่ย ซอยจุเนี่ยคำเขาคุย ตุยแก้วนะครับคำเขาคุยตัวนั้นมาตุยแก้ว
คักขนาด สมอยากปะ
ยำเจาะเจาะ สมอยาก ร้อย ร้อยหกสิบบาท อาหารมื้อนี้ ร้อยหกสิบบาทคือเครื่องกิโลร้อยหกสิบบาท มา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 ปรุงเอง ถ้าเราไปซื้อ ไปซื้อน้ำอันที่ที่เราซื้อมาน่ะร้อยห้าสิบเนาะ ก็มีอูเพียกับก้อยนะครับ รอยเลือดกับอันอูเพีย ร้อยห้าสิบบาท อืม ผักล้วนแล้วตั้งแต่เป็นผักที่ปลูกเองก็เลย ได้กินความสดนะครับได้กินความสดปลอดปลอดภัยปลอดสารพิษ แล้วก็ มันจะมีความภูมิใจนำ
ขมปะสะเดา
กระเดาขมเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> ต้องการความขม หวานเป็นลม ขมเป็นยา ล้วนแล้วแต่สมุนไพรครับ
กรอบดี
เบิ่งเบิ่งที่หักหักหักตัวฟัง เนี่ยหักบ่ เฮ้ย ดังโป๊ะเลย ลักษณะ ขนาดสดก็กินได้ครับ กินก็ยังผักกาดนี่แหละ โอ้ย คักเลยครับ มื้อนี้ พิเศษในจังน้อยนะครับผมพิเศษจังน้อยในเรื่องอาหารการกิน ของแซ่บอีสาน ของกินอีสานเป็นอาหารอีสานนะครับ เขาบ่แม่นอีสานหรอกครับทั่วไปนั่นล่ะแต่ว่า คนอีสานเขามักกินแบบนี้กินลาบกินก้อยกินกินดิบ กินดิบกินได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ ก็ ดีต่อสุขภาพบ่มันก็พ่อแม่เคยพากินมาเนาะมันเป็นอาหาร เป็นบุญเป็นงานจังค่อยได้กินเที่ยนึงเด้จังซี่ไปกินลาบบ้านนั้นนะ อ้าวบ้านตาดเพิ่นสิเป็นบุญไปกินลาบบ้านตาดจังซี่พี่น้องบ้านอื่นก็มา หรือเป็นบุญบ้านอื่นก็มาไปกินบุญบ้านโพธิ์บ้านสร้างจังซี่นะครับ <coughs> ครับเอิ้นว่าไปกินบุญ จังค่อยได้กินลาบเที่ยนึงหรือว่างานดองงานแต่ง งานแต่งนี่ขาดบ่ได้นะครับลาบต้องได้กินลาบ จนว่าเพิ่นอ่าพากันเว้าติดปากโอ้ยามใดสิได้กินลาบเนาะว่าเด้คันเพิ่นเว้าหยอกหลานเว้าหยอก เว้าหยอกกันเนาะครับอ่ายามใดสิได้กินลาบเนาะ <laughs> ลาบ ลาบก็มาจากคำว่าโชคว่าลาบนี่แหละครับลาบก็เลยว่า คำมันมันมันคือ อันเดียวกันกับโชคลาภก็เลยว่าเอานิยมว่าเอาลาบนี่มาในในงานมงคลเนาะ คือกินดองจังซี่ เป็นไง
บ่เบิดแหล้ว
บ่เบิดครับ ไปไฟอิ่มแล้วครับบัดนี้
แต่ว่าคักกินได้สุดยอดเลยว่ะ
อ่ะตำไทย อันนี้ใส่อ่อนเนี่ย <coughs> ใส่อ่อนที่เพิ่นใส่เพียมา โอ้คักเลยครับ สรุปแล้ว สองคน เนื้อครึ่งกิโล บ่เบิดครับ บ่เบิดเอาไว้ทำนี่กันเอาไว้ใส่ตู้เย็นเอาตัวนี้ลงใส่เอ่อตัวนี้ไว้ เอากันนะซ้ำกันนะนี่ คันเทน่า โอ้ยแก้วแก้วก็เหลือนะครับแต่แก้วหลายครับ เอาไว้นี่ละ มือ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 เที่ยงกินอีก โอ้
คักขนาด
ลาบนะครับ ขอให้มีทุกคนมีลาบ มีโชคมีลาบนะครับผม ใกล้จะสงกรานต์แล้ว คนที่ เพิ่นที่ไปทำการทำงานก็เริ่มต้นที่จะ เดินทางกลับบ้านแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนทุกถนนทุกเส้นทางเส้นทาง ทางเลยนะครับการกินเป็นติดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ปลอดภัยนะครับเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขกลับมาหาคนที่เรารักนะครับบ้านเรากลับบ้านเรารักรออยู่นะครับผม ใจเย็นๆใส่สติ ในการใส่เส้นทางในการขับรถขับล่านะครับให้ถึงที่หมายปลอดภัยทุกคนนะครับผม สงกรานต์นี้ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีปีใหม่ที่จะถึงนะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคนมีแต่ โชคแต่ลาภมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเอาคลิปนี้คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผมปู่กับหลานน้อยนะครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยพร้อมกับนายแซกพ่อใบเตยก็ขอลาไปก่อนขอกราบคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ